เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วมาชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan almera ครับอย่างหล่อเลยชุดแต่งรอบคันรถสวยกิ๊บ ปี สิบสาม นะครับขายกันด่วนๆเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองราคานี้ถูกมากๆครับแทบจะหาไม่ได้ครับราคานี้ ปี สองพันสิบสาม แปดหมื่นห้าพัน บาทครับเอาไปขี่หล่อๆได้เลยหน้าตาหลักแสนราคาหลักหมื่น เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเล่มครบนะครับภาษี หกเจ็ด สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตัวรถยังสวยสภาพดีมากครับบอดี้คานหน้าคานหลังตะเข็บซอกหลืบเดิมๆไม่มีรอยชน เกินคุ้มครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง แต่เดินทางไกลได้ทั่วประเทศนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์เบาะหนังกระจกไฟฟ้าห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเรียบสะอาด ราคาสุดคุ้มครับสนใจติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ